สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Mini Coaching นะคะ วันที่สามนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ เราจะมาต่อกันนะคะถึง เก้า ความคิดนะคะ เก้า mindset เศรษฐีนะคะ ถ้าอยากมีแฟนฝรั่งฐานะดีนะคะ ต้องรู้ วันนี้เรามาดูกันถึงความคิดที่สามกับความคิดที่สี่นะคะ ว่าหนุ่มฝรั่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็หนุ่มฝรั่งที่โปรไฟล์ดีมีฐานะนั้น เขาคิดยังไงกับเรื่องเงินนะคะ ความคิดที่สามนะคะ คนรวยนะคะ ผู้ชายรวยๆจะคิดว่าถ้าคุณไม่มีความฉลาดทางด้านการเงิน ต่อให้คุณเนี่ยมีเงินมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะเสียมันไปอยู่ดีนะคะ มีประโยคภาษาอังกฤษนะคะที่ น่าสนใจนะคะ ได้พูดเอาไว้ว่านะคะ Even though you have an M B A uh, education, if you are money E Q is low, you could very well end up with losing money นะคะ ก็แปลว่านะคะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณนะจะมีใบปริญญานะคะทางด้านธุรกิจ เอ็ม บี เอ นะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีความฉลาดทางด้านการเงินหรือว่า Money อี คิว นะคะ คุณก็แน่นอนว่าคุณก็จะชีวิตคุณจะจบลงด้วยการคือสูญเสียเงินนั้นไปอยู่ดีนะคะ อันนี้คือความคิดของหนุ่มฝรั่งนะคะ เป็นอะไรที่เออเป็นคำพูดที่น่าสนใจนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราสามารถที่จะนะคะจดเอาไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ต่อนะคะ เราได้ดูคำศัพท์ใหม่ๆด้วยนะคะ ทีนี้มาดูความคิดที่สี่นะ ความคิดที่สี่เขาบอกว่า เป็นประโยคภาษาอังกฤษที่น่าสนใจอีกแล้วนะคะ Making money is a way a happy millionaire would mean doing the thing you love to do and sharing the gift or talents with others นะคะ คนรวยนะคะ หนุ่มผู้ชายรวยๆเนี่ยเขามองว่านะคะ คนรวยเชื่อว่าการทำงาน การได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ได้ใช้ความสามารถแล้วก็พรสวรรค์ของตัวตัวเองเนี่ยช่วยเหลือผู้อื่น มันคือ ที่มาของการสร้างความร่ำรวยนะ เพราะว่าคนรวยนะคะ เชื่อว่าคือ เขาสามารถนะคะ คือสร้างเงินจากความสุข คือใช้ความสุขสร้างเงิน คือเขามีความสุขกับการที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เขารักเนี่ยนะคะ ในการแก้ปัญหาให้กับคนอื่น นะคะ หนุ่มฝรั่งรวยๆนะคะ เขาจะมีความคิดว่าการทำงานที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ย แล้วก็ไม่ได้สร้างความสุขอะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมีความสุขในชีวิต แล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งและร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะ เขาบอกว่า if you are saving uh, slaving away eight to twelve hours per day at a job that you hate, uh, it will be hard to live a joyful life with uh, uh, would a job uh, change and help you to find more in your work life นะคะ คือเขาบอกว่า คือถ้าคุณน่ะคือคือเป็นเหมือนกับคือใช้แรงทำงานอะเหมือนเป็นทาสของเวลาอะไรเงี้ยคือใช้ใช้เวลาในการทำงานคือ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันทำงานในสิ่งในทำงานที่คุณไม่ชอบคือคุณทำงานที่แบบที่คุณเกลียดอะคือมันเป็นมันเป็นเรื่องยากมากที่แบบเออที่เราจะสามารถมีความสุขได้แล้วก็ที่เราจะสามารถ อ่า สร้างความร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะจากการจากการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงสังเกตได้ว่าคือมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่เราเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะแต่ว่าคือเราไม่เคยลงมา ศึกษา ชีวิตแล้วก็ความคิดของของคนรวยที่แท้จริงนะคะว่าจริงๆแล้วคนรวยส่วนใหญ่เราเห็นไหมคะว่าเขาทำงานได้แบบว่าคือวันหนึ่งหลายๆชั่วโมงนะคะแต่คือเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำพอเขามีความสุขปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เขาแบบว่าคือเหมือนกับมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะหาวิธีในการสร้างเงินคือพูดง่ายๆนะสรุปว่าคือคนรวยผู้ชายรวยๆอ่ะเขามีความสุขกับการกับการทำงานเขาใช้ความสุขในการสร้างเงินนะซึ่งแตกต่างจากเรานะคะที่แบบว่าเราทำงาน ใช้แรงแลกเงินแล้วก็แบบคือใช้เวลาในการแบบคือแลกเงินมาในใน ในชีวิตของเรานะคะที่เราใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตนี่แหละนะคะทีนี้สิ่งนี้มันสำคัญก็คือโค้ชโฟอยากจะบอกว่าคือ ถ้าเรายิ่งถ้าเราอยากถ้าเรามีแฟนเหมือนอย่างตอนนี้ถ้าพวกคุณนะคือแชทกับหนุ่มฝรั่งที่แบบเป็น ซี อี โอ คือทำงานในในแบบ ในตำแหน่งสูงๆหรือว่า เป็นเจ้าของธุรกิจสิ่งนี้ที่เราจะได้เรียนรู้เลยว่าเราจะรู้เลยว่าแฟนเราหรือว่าคนที่เราคบอะทำไมเขาบ้างานทำไมเขาแบบว่าคือแบบมีแต่งาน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 แต่อยากให้เข้าใจนะคะว่าวันนี้ถ้าเราได้เรียนรู้เรื่อง mindset แล้วก็ความคิดของคนรวยที่มีต่อเงินแล้วเนี่ยเราจงเข้าใจว่าคือผู้ชายที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขามีความสุขกับการทำงานเพราะฉะนั้นหากคุณเข้าใจตรงนี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยแบบคือรู้ วิธีที่จะปรับตัวให้ให้เข้ากับเขาโดยเรานะคะถ้าคุณอยากได้ใจผู้ชายรวยๆนะคือสนับสนุน แล้วก็ชื่นชมให้ให้แรงใจให้แรงบันดาลใจกับเขาว่าเอ้ยแบบคือคุณแบบเป็นผู้ชายที่แบบประสบความสำเร็จคุณเป็นผู้ชายที่ฉลาดคุณมีความสุขกับการทำงานฉันรู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจจังเลยค่ะที่แบบว่าที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณฉันแบบขอให้กำลังใจคุณนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราทำแบบนี้นะคะคุณยิ่งจะได้ใจคุณยิ่งจะมีเสน่ห์มากขึ้นแทนที่การที่คุณจะไปงอนว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณและคุณคิดแต่ถึงแต่เงินของเขานะคะแต่คุณไม่รู้เลยว่าการก่อนที่เขาจะหาเงินมาได้นั้นเขามีวิธียังไงในการหาเงินนะคะเอาล่ะถ้าคุณจริงจังแล้วก็สนใจกับเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของอ่าการตั้งเป้าหมายการออกแบบชีวิตนะคะก่อนคิดจะมีแฟนต่างชาติได้เรียนรู้นิสัยใจคอของหนุ่มฝรั่งแล้วแล้วก็โค้ชโฟ มีคอร์สออกแบบชีวิตก่อนคิดมีแฟนต่างชาติ รวมถึงอันนี้จัดเป็นแพ็กเกจให้เลยนะคะ ถ้าคุณจริงจังกับการเรียนรู้แล้วอยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วเราก็นะคะทักโค้ชโฟเข้ามาได้เลยนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ตามเข้าไปที่เพจได้เลยนะคะโค้ชโฟยินดีให้คำปรึกษานะโค้ชโฟมีคอร์สออกแบบชีวิต แล้วก็จัดเป็นแพ็กเกจให้สำหรับคนที่จริงจังกับเรื่องของการวางแผนและออกแบบชีวิตก่อนที่เราคิดจะมีแฟนต่างชาติ มันจะเป็นการติดติดกระดุมเม็ดแรกของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จและที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณออกแบบชีวิตคุณรู้เป้าหมาย รู้ passion ของตัวเอง ยิ่งคุณรู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณตั้งเป้าหมายดีเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้คุณเนี้ยได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณปรารถนาอยากจะได้ผู้ชายรวยๆ อยากได้หนุ่มที่โปรไฟล์ดี มีความสามารถฉลาดแล้วจิตใจดีนะคะ เราจะต้องรู้วิธีการวางตัวก่อนนะคะ คุณรู้ตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนามากเท่านั้น วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ